ขอบคุณสปอนเซอร์ เว็บไซต์ที่มั่นคงปลอดภัย เปิดมานานกว่า 15 ปี สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอบอลทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับพบกับเรื่องราวและความเคลื่อนไหวของโลกฟุตบอลกับผมอีกแล้วครับแอดมิน football story แฟนลิเวอร์พูลทำใจครับเกอิต้าชี้มาเน่มีแววเลือกซบเรอัลมาดริดเกอิต้าบันเด้ครับปีกจอมพลิ้วของ RS โมนาโกเชื่อว่าซาดิโอมาเน่เพื่อนร่วมทีมชาติเซเนกัลนะครับอาจตัดสินใจย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนหลังจบฤดูกาลนี้ครับเชื่อกันว่ามาเน่นะครับเป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายหลักที่ราชันชุดขาวครับอยากได้ตัวไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งเกอิต้าเองก็มองว่าดาวเตะวัย 28 ปี มีโอกาสย้ายทีมไม่น้อยนะครับเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าตัวนั้นจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงแขวนสตั๊ดเกอิต้ากล่าวดังนี้ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย ผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหน บางทีในช่วง 2 ปีนี้ คุณอาจจะต้องการความเปลี่ยนแปลง ผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่ที่นั่นไปตลอดหรอก เขาเป็นคนฉลาด และเขาก็รู้ว่าอะไรดีสำหรับเขา และรู้ว่าต้องทำอะไร แต่ที่มาดริดพวกเขานั้นก็มีหลายตัวเลือกอยู่นะ ดาวเตะวัย 25 ปีกล่าวกับอาร์สสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนครับ ทั้งนี้นะครับมาเน่เป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลมาโดยตลอด นับตั้งแต่ที่ย้ายจากเซาแธมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2016 โดยกระทุ้งไปแล้ว 77 ประตู จากการลงสนามทั้งหมด 161 นัดครับ มิลานว่าไง อิบราฮิโมวิชกำหนดหนึ่งเงื่อนไขแลกต่อสัญญาสลาตัน อิบราฮิโมวิชกองหน้าประสบการณ์สูงของเอซีมิลานครับสโมสรชั้นนำแห่งเวทีเกาโชซีเรียอิตาลีพร้อมที่จะต่อสัญญาถ้าหากทีมนั้นมีแผนการเสริมทัพที่น่าพอใจหลังจบฤดูกาลนี้ตามการเปิดเผยของคอริเอเล่เดนโลสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองมักกะโรนีครับอิบราฮิโมวิชเซ็นสัญญากลับมาเล่นที่มิลานแบบไร้ค่าตัวนะครับเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีออปชั่นที่จะขยายสัญญาจนถึงซีซั่นในปี 2020-2021 ด้วยซึ่งแข้งวัย 38 ปีก็ทำผลงานได้ดีนะครับในระดับหนึ่งด้วยการทำไป 4 ประตูจากการลงสนาม 10 นัดในทุกรายการครับอย่างไรก็ตามนะครับช่วงที่ผ่านมานั้นมีกระแสข่าวว่าอิบราฮิโมวิชไม่คิดจะอยู่ช่วยทีมต่อหลังจากไม่พอใจกับการที่บอร์ดบริหารปลดสโวนิเบียโบบันพ้นจากการเป็นประธานฝ่ายฟุตบอลของทีมเพราะว่าดาวเตะชาวสวีดิชกับโบบันนั้นสนิทกันสุดๆและว่ากันว่าสาเหตุหลักที่ทำให้อิบราฮิโมวิชกลับมาช่วยมิลานก็เป็นเพราะโบบันนี่เองครับสำหรับสาเหตุที่อิบราฮิโมวิชอยากดูแผนงานการเสริมทัพของทีมก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องอนาคตนั้นเป็นเพราะว่าเขานั้นอยากปิดฉากอาชีพการค้าแข้งอย่างสวยงามนะครับซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นได้ก็คือการพามิลานกลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เขามองว่าสภาพทีมในปัจจุบันมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับโดยการที่โคริเอเล่เดนโลสปอร์ตเผยว่าอิบราฮิโมวิชให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าค่าเหนื่อยด้วยซ้ำนะครับ ซาเวจชี้เบลโดนแฟนบอลประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงหนักเกิน ร็อบบี้ ซาเวจอดีตกองกลางคนดังชาวเวลส์กล่าวว่าแกเรตเบลปีกของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนนะครับเป็นนักเตะที่ถูกแฟนบอลประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงมากที่สุดในช่วง2ทศวรรษหลังสุดโดยบอกว่าที่จริงผลงานของเบลดีกว่าตำนานของทีมอย่างซินเนดินซีดาน หลุยส์ฟิโก้และก็โรนัลโดด้วยซ้ำครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2013 นะครับเบลก็ได้แชมป์กับทีมหลายรายการอย่างเช่นแชมป์ลีก1สมัยแชมป์โกปาเดเล1ครั้งแล้วก็แชมป์ที่ใหญ่ที่สุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง4ครั้งนะครับอย่างไรก็ตามครับเขามักที่จะโดนแฟนบอลมาดริดตำหนิบ่อยๆว่าทำผลงานได้น่าผิดหวังเมื่อเทียบกับการที่เขามีค่าตัวที่สูงลิบโดยมีรายงานระบุว่ามาดริดจ่ายเงินไปถึง100ล้านยูโรนะครับประมาณ 3,500 ล้านบาทเพื่อดึงเขามาร่วมทัพทั้งนี้ครับซาเวจเพิ่งเปิดช่วงให้แฟนบอลนั้นถามคำถามกับเขาใน Twitter เครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดังโดยมีคนหนึ่งถามว่าใครคือนักเตะที่โดนประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงมากที่สุดในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่า ผมคงจะบอกว่าเป็นแกเรตเบลกับที่เรอัลมาดริดเขาทำได้ถึง 105 ประตูในทุกรายการได้แชมป์ร่วมกับทีม 13 รายการทำได้ 3 ประตูในการลงสนามนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนับรวมทุกซีซั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูก overhead kick สุดสวยในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลแถมเขานั้นยังเคยยิงจุดโทษเข้าในช่วงดวลเป้าด้วยลองเทียบกับซินเนดินซีดานผู้ยิ่งใหญ่ดูสิเขาทำได้ 49 ประตูได้แชมป์กับทีม 6 รายการแถมยังยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีกได้แค่หนเดียวนั่นคือเกมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่แน่นอนว่ามันเป็นลูกที่สุดสวยหน่อยนะขณะที่ฟิโก้ทำไป 56 ประตูแล้วก็ได้แชมป์กับทีม 7 รายการส่วนโรนัลโด R9 ผู้ยิ่งใหญ่ทำได้ 104 ประตูและได้แชมป์กับทีม 3 หนแกเรตเบลทำประตูได้มากกว่าและคว้าแชมป์ได้มากกว่า 3 คนนั้นซะอีกดังนั้นสำหรับผมแล้วแกเรตเบลเนี่ยจึงเป็นนักเตะที่โดนแฟนบอลประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงมากที่สุดในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ซาเวตกล่าวครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับเรื่องนี้แกเรตเบลผู้ถูกประเมินต่ำกว่าความเป็นจริง ไม่ลืมบุญคุณเบนเซม่าพร้อมกลับไปรับใช้ลียง การิมเบนเซม่าครับกองหน้าเฟรนช์แมนของเรอัลมาดริดยอดสโมสรลูกหนังในศึกลาลิก้าสเปนนะครับเผยว่าตนไม่ปิดโอกาสที่จะกลับไปปิดอาชีพนักเตะกับโอลิมปิกลียงอดีตต้นสังกัดในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเบนเซม่าครับทำไปทั้งสิ้น 66 ประตูจาก 148 เกมในการเล่นให้กับลียงก่อนย้ายมาร่วมทัพราชันชุดขาวเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2009 นะครับซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นยังอยากอยู่กอบโกยความสำเร็จกับเรอัลมาดริดแต่ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะกลับไปรับใช้ต้นสังกัดเก่าเช่นกันครับเบนเซม่ากล่าวดังนี้นะครับผมมีวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณลียงแต่การกลับไปที่นั่นยังไม่ใช่ตอนนี้ผมอยากอยู่สร้างประวัติศาสตร์กับเรอัลมาดริดต่อไปนี่คือสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกแต่หลังจากนั้นคุณไม่มีทางรู้หรอกกลับไปปิดฉากกับลียงน่ะเหรอทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ หัวหอกวัย 32 ปีนะครับกล่าวผ่านสถานีโทรทัศน์ของลียงปัจจุบันครับเบนเซม่าเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบอร์นาเบลถึงช่วงซัมเมอร์ในปี 2022 ครับ เทรนเนอร์ส่วนตัวชี้โยวิชอยากอยู่ราชันต่อโบนันคุติสเทรนเนอร์ส่วนตัวของลูก้าโยวิชชี้ว่ากองหน้าของเรอัลมาดริดมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบอร์นาบิวให้ได้ครับกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียนะครับย้ายจากแฟรงก์เฟิร์ตมาค้าแข้งกับราชันชุดขาวด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์เพื่อหวังที่จะเป็นกองหน้าตัวเป้าในอนาคตแต่ผลงานในซีซั่นนี้นะครับถือว่าน่าผิดหวังทำได้แค่ 2 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 24 เกมจนมีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาครับนอกจากนี้ยังมีกระแสที่ว่ามาดริดจ้องเสริมดาวยิงคนใหม่มาร่วมทีมอีกด้วยแต่ว่าทางคุติสยืนยันว่าโยวิชต้องการที่จะประสบความสำเร็จกับต้นสังกัดให้ได้ครับเทรนเนอร์ส่วนตัวของโยวิชกล่าวดังนี้นะครับ เขาบอกผมว่าเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จกับเรอัลมาดริดมีเส้นทางที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้ที่เบอร์นาเบลตะโกนเรียกชื่อเขา ซึ่งเขามั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จได้เพื่อนร่วมทีมเขาหลายคนพูดคุยกับเขาและพยายามช่วยเขาซึ่งเขาสบายใจดีเขาต้องการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงเขาแค่ต้องอดทนเท่านั้น เทรนเนอร์ส่วนตัวของโยวิชกล่าวครับ แฉครับเฟอร์กี้พยายามให้โรนัลโดซบบาร์เซโลนาแทนเรอัลมาดริดรามอน กันเดรอนอดีตประธานสโมสรเรอัลมาดริดออกมาเปิดเผยว่าอันที่จริงนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการขายคริสเตียโนโรนัลโดให้กับราชันชุดขาวพร้อมเสนอสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสไปให้กับบาร์เซโลนาแทนครับที่จริงนะครับกันเดรอนเป็นคนทำงานในการบรรลุข้อตกลงที่จะทำให้โรนัลโดนั้นย้ายมาวาดลวดลายในเวทีลาลิก้าซึ่งช่วงซัมเมอร์นั้นนะครับเขาก็ถูกแทนที่ตำแหน่งโดยฟลอเรนติโน เปเรสโรนัลโดครับย้ายจากทีมผีแดงมายังราชันชุดขาวเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2009 แต่มีการเปิดเผยว่าข้อตกลงดังกล่าวนะครับได้สรุปไปตั้งแต่ปีก่อนในยุคของกันเดรอนแล้ว ล่าสุดกันเดรอนครับได้ออกมาเปิดเผยว่าอันที่จริงที่ยูไนเต็ดพยายามล็อกทุกอย่างไม่ให้สตาร์ชาวโปรตุเกสย้ายมายังซานติโกเบอร์เนบิวและก็เสนอนักเตะไปให้คู่แข่งอย่างบาร์เซโลนาแทนครับกันเดรอนกล่าวดังนี้นะครับ การเซ็นสัญญาครั้งนั้นเกิดขึ้นระหว่างผมกับคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงปี 2007 แล้วก็ 2008 มันเป็นการเจรจาที่ยากมากกับแมนยูไนเต็ดเพราะว่าพวกเขานั้นไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะไปแต่เขาก็ชัดเจนมากถึงสิ่งที่ต้องการเขาต้องการที่จะย้ายมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดและมันก็เป็นโอกาสพิเศษสำหรับเราดังนั้นเราจึงใช้ประโยชน์จากมันเฟอร์กูสันไม่อยากที่จะเสียเขาไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฟอร์กี้ไม่ต้องการให้โรนัลโดย้ายมามาดริดเนื่องจากเราประสบความสำเร็จมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นเขาจึงเสนอนักเตะให้กับบาร์เซโลนาแทนบาร์เซโลนาเองก็ดีใจกับโอกาสนั้นแต่โรนัลโดมีความมุ่งมั่นที่ชัดเจนต่อเรอัลมาดริดและสัญญาก็ได้เซ็นกันแล้ว มีเอกสารที่เป็นลายเซ็นว่าถ้าสโมสรหรือนักเตะละเมิดข้อตกลงกันเขาจะต้องจ่ายเงินค่าเสียหายให้กับอีกฝ่าย 30 ล้านยูโร กันเดลอนกล่าวครับ สำหรับโรนัลโดนะครับกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดและการย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโรครับเมื่อปี 2018 ก็นึกภาพไม่ออกเช่นกันนะครับว่าถ้าโรนัลโดในตอนนั้นเนี่ยตอนที่ก่อนจะย้ายไปเรอัลมาดริดย้ายไปบาร์เซโลนาแทนนะครับจะมีโรนัลโดแล้วก็เมสซี่ที่แบบแข่งขันกันอย่างทุกวันนี้หรือไม่ครับหรือว่า2คนนี้จะกลายเป็นเพื่อนซี้กันนะครับ